I got the Superman.
เอาละครับผมก็กลับมาในเบรกนี้แล้วกับประเด็น topic ที่พวกเราสามคนเคยได้ยินมาอย่างแน่นอน
เรียกได้ว่าเอางี้นะ คือเป็นเรื่องที่แบบ พูดยากเหมือนกัน
ใช่เป็นเรื่องพูดยากแล้วก็พวกเราสามคนเนี่ยเคยคุยกันในชีวิตประจำวันแน่นอนเรื่องนี้
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็คือเรื่องของคำว่า
เรื่องอะไรครับพี่ออส
ว่า
คือเรื่องอะไรครับ
ว่า
ว้า เออ
ซิงไม่ซิง
สำคัญในความสัมพันธ์แค่ไหนอ่า
ใช่แล้ว คือเอาง่ายๆนะถ้าเมื่อกี้ถ้าเองไม่พูดต่อเนี่ยพี่คงไปไม่ถูกแล้วแหละ
อ่ะโอเค
โอเคเอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลำบากใจสำหรับคนดีๆอย่างบอสมากเลยนะฮะเพราะว่าบอสคือแบบไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้อะ
อื ม เอาก็แสดงว่าพี่บอส
เออแต่อาร์มอะรู้เรื่องดีไงพี่รู้น้องชาย
เอ่อ
อ่ะ
น้องชายพี่อะรู้อยู่รู้ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่เลยจะถามอาร์มเลย
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เริ่มจากน้องชายพี่คนแรกเลย น้องอาร์มครับ
ครับ
น้องอาร์มคิดยังไงครับ ซิงไม่ซิงอ่ะสำคัญแค่ไหนในความสัมพันธ์ครับ
คือถามว่ามันสำคัญแค่ไหนเหรอ
ใช่แล้ว
คือมันจริงๆมันมองได้ทั้งสำคัญแล้วก็ไม่สำคัญ
อ่า
คือบางคนก็อาจจะมองว่าแบบมันไม่ได้สำคัญมากเพราะว่าอาจจะมองแบบว่าโดยที่นิสัยมากกว่าคือจริงๆด้วยยุคสมัยนี้เนาะอะไรมันก็แบบผ่านไปไว
ใช่ใช่ใช่มันเร็ว
แบบ คือโลกโลกโลกมันผ่านไปเร็วมากอะไรเงี้ยมันก็เลยว่าคนอาจจะแบบไม่ได้ซีเรียสเหมือนสมัยก่อนแล้วคือในสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าคนค่อนข้างที่จะเคร่งแต่พ่อแม่เนาะแบบว่า
มันเร็วใช่ ใช่ใช่
ต้องแบบต้องแต่งงานก่อน
ต้องแต่งงานก่อนใช่ก็แบบว่าเออค่อนข้างที่จะเคร่งกันเลยทีเดียว
ใช่ ตั้งแต่ยุคโลกาภิวัตน์มันเกิดขึ้นมาในโลกนี้
อ่าใช่ก็คือแบบว่าเออค่อนข้างที่จะเคร่ง
รู้จักไหมรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
โลกาภิวัตน์ไง
โลกาภิวัตน์
โลกาภิวัตน์คือยุคที่โลกมันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างทั้งการสื่อสาร
อ่า
communication อีอินเทอร์เน็ตใช้อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
ใช่มันมีสามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์อะไรก็ว่าไป
ก็คือทุกวันนี้มันรวดเร็วไปหมดทุกอย่าง
อ่า
ใช่
เลย
ใช่แต่ว่าบาง
มันมีตั้งหนึ่งจุดศูนย์ถึงสี่จุดศูนย์นะใ
อืม
อ่าแต่บางแต่บางคนเขาก็ยังให้ความสำคัญอยู่นะอย่างเช่นแบบว่าบางคนที่แบบว่าอ่าเป็น
ช่ตอนนี้สี่จุดศูนย์ละ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่แบบรักนวลสงวนตัวมากๆอะไรเงี้ยแบบเขาอาจจะเก็บไว้ให้แบบคนที่เขาแบบมั่นใจแล้วจริงๆใช่จริงๆอาร์มก็เป็นคนแบบนั้นแหละ
อ่า แต่อันนี้ แต่แต่แต่สมัยเนี้ยคนคิดแบบนี้หายากนะ เนี่ยตอนเนี้ย เอ้ยใช่หรือเปล่าอาม เอาเป็นว่าเราเรา
อ่ะแล้วสำหรับไอคิวคิดว่ามัน
เราเปลี่ยน ไอคิวไอคิว
คิดว่ามันเป็นยังไง
ไอคิวไอคิว
สำหรับเรื่องสิ่งไม่สิ่งหรอกมันอยู่ที่ช่วงอายุแล้วกันอ่ะแต่ว่า
เออ อ่
เอา
ก่อน
า
งี้เอาซิงไม่ซิงอายุเท่าไหร่
อ่ะก่อนยี่
ไอคิวไอคิวไอคิว ไอคิวเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
ก็คือ ก่อนยี่สิบเราอาจจะเคร่งหน่อยแต่พอเราบรรลุนิติภาวะพอเรารู้เรื่องทุกอย่างแล้วเนี่ย
อ๋อ
อ่าอ่า
ก็เลยไปไปเรื่อยเลยทีนี้
เรา ไม่ไปเรื่อยไม่ไปเรื่อยคือเราก็สามารถตัดสินใจได้เองว่าอันไหนควร
ไม่ อ๋อ
อ๋อ
อันไหนไม่ควรแต่ถ้าเรายังเด็กอยู่เราก็ต้องแบบอยู่ใน
อ๋อ
อ่าก็
กรอบนิด
อ๋
ถูกต้องก็ถูกต้องถูกต้อง
นึงแต่
อ
ถูกต้อง
พี่บอสล่ะพี่บอสตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ไม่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 หมายถึงว่าคิดคิดว่า
อ่ะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาละไอ้ไอ้คือยังไงนะไม่เข้าใจคำถาม
หมายถึงว่ามองความสำคัญเรื่องนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
มองความสัมพันธ์เรื่องนี้ตั้งแต่อายุเท่า
อ๋อ
เออ
ไหร่
อาจริงๆสำหรับสำหรับพี่บอลนะพี่บอลมองว่าไม่สำคัญนะอันเนี้ย
อ่าทำไมถึงว่าไม่สำคัญ
ไม่สำคัญ เออไม่ค่อยมองไงว่าแบบติงไม่ติงไม่รู้อ่ะเออ get ไหม
ก็คือดูคือเราดูที่นิสัยดูที่ใจอะไรอย่างงี้
อืม
ดูที่ท่าทาง
ดูที่ท่าทางการพูดว่าเขา
<laughs> การ
อ๋อ
พูดกับเราพอ
พูดการคุย
อ๋อ ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นยังไง
เออเขาคุยกับเราแล้วมันถูกคอไหม
อ๋อ
ไม่ถูกคอเราจะคุยกันต่อได้ยังไงล่ะเออจริงไหม
อ่ะกระทุกอ่ะกระทุก
พอมาถูกคอปุ๊บเราก็ต้องเริ่มถูกตัว จับมือ จับมือถือแขนเออเป็นอืมเป็นผมเป็นแฟนกันก็ต้องจับมืออ่าใช่ไหมล่ะ
อืม
ไหนสัญญากับพี่มาสิว่าน้องชายไม่เคยจับมือผู้หญิงน่ะอืมใช่ไหมน้องชาย
อืมก็เคยก็เคยก็เคยเออ
ใช่แล้วพอมาถูกตักตัวอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะมีความคลิกกันเอง
อ่า อ่า
อ่
มัน
ก็เลยอาจ
า
คุยกันได้ง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่แล้วคือเราจะไม่สนใจหรอกว่ามันสิ่งไม่สิ่ง get feel ไหม
อื ม
อืม
ใช่คือเอาเคยเคยเจอแบบนี้บ้างไหมแบบสมมติว่าอ่า แฟนคนแรก
อ่ะ
แฟนคนแรกเราสิ่งไม่สิ่ง
แต่คนแรกเหรอตอนที่มีคนแรกเลยใช่ไหม
เอออาร์มซิงไม่ซิง เป็นคนแรกเลยอาร์มอาร์มซิงไม่ซิงแล้วเขาซิงไม่ซิง
ซิง ซิง ไม่น่า
แล้วเราแล้วเราคิดถึงเรื่องนั้นไหม
ไปถึงตอนนั้นเหรอ
อ่าคิดถึงเรื่องนั้นว่าเออ
คือถามว่าคิดไหมมันคิดนะคือ
อ่า
มันก็แอบแอบนอยแต่ว่าเราก็ทำอะไรมันมันมันก็ทำอะไรไม่ได้ถูกปะเออเออเออแต่เราก็ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ไงเพราะว่าเออมันก็แบบเป็นอดีตของเขา
อ่าอ่า เข้าใจเข้าใจเออหน่อย อืม ใช่แล้วมันผ่านมา
เออ
ว่า
แล้ว
เออทำ
เราก็ไม่
ถูกไหม
ไปแล้วเออ
แก้ไขอะไรไม่ได้
ใช
ถูกต้อง
แล้วอะใช่
่
คือเนี่ยถึงบอกอันนี้คือสิ่งที่พี่พี่คิดว่าสมมติถ้าคิดยังไงว่าว่าสำคัญไหมก็จะมองว่ามันคือในณจุดนั้นนะเราอาจจะไม่ได้คิดถึง
อ่ะ
เออแต่อาจจะมีแอบนอย
อ่ะแอบนอยแอบนอย
เอออาจแบบทำไมเราไม่ใช่ครั้งแรกของเขาวะ
เออครั้งที่เขาเป็นครั้งแรกของ
เออ
อะไรเงี้ย
เราอะไรอย่างงี้เออ
ใช่ถ้าถ้าถ้าถามว่าสำสำหรับครั้งแรกมาสำคัญไหมคือถ้าถ้ามองนะ สำถ้ามองในมุมมองผู้หญิงคิดว่าผู้หญิงน่าจะคิดว่าสำคัญนะ
อืม
อืม
เออแต่ถ้ามองในผู้ชายผู้ชายอย่างเราเนี่ยคิดว่าสำคัญไหม
เหรออ่ะว่าสำคัญนะ เหรอพี่บอกอะไรก็ได้เลย
มันมันมันก็มันก็ต้องสำคัญไหมถ้า
เฮ้ยไม่
หรือว่าหรือว่าพี่อะไรก็ได้
ครั้งแรกของเราอะ
เออรู้สึกไม่
หรือว่า
เออ
คือแบบรักครั้งแรกครั้งแรกสำคัญไหมหรอคือไม่รู้
ไม่หมายถึงว่าครั้งแรกเราก็ต้องกับแฟนเราสิไม่ใช่กับใครก็ได้อย่างเงี้ย
เออ
อ่าไม่ถ้าถ้าเรื่องเนี้ยถ้ามองว่าใช่แต่แต่เขาสำสำคัญนี่หมายถึงว่าแบบ เรียกว่าอ่าสำคัญกับสำที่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 หมายถึงนะหมายถึงแบบเราครั้งแรกเขาครั้งแรกอะสำคัญไหม get ปะ
อ๋
อ๋
เออแต่คือ
อ
อ
เนี่ยไม่ได้มองว่าเราครั้งแรกแล้วเขาไม่ครั้งแรกอะเออ
อ๋อ
get ปะ
อ๋อ
คือจะมองว่ามันมันไม่ค่อยสำคัญไง
อื
get ไหมถึงเราจะครั้งแรกสุดท้ายสุดท้ายแล้วรู้ได้ไงว่าเขาจะมีหรือไม่มี
ม เออ
ถูกไหมล่ะ
ถึงเขาบอกว่า
เรา เราคงไม่ถามเขาก่อนหรอก <laughs> ถูกไหมล่ะ
ไม่ คือถึงถึงแม้ว่าเราจะถามเขาว่าเออเขาเราเป็นครั้งแรกของเขาไหมหรือว่าเขาแบบว่าอันนี้ครั้งแรกของเราแบบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถามถามถามกันสุดท้ายคือเขาอาจจะโกหกเราก็ได้เออ
อ่า อ่าอ่าสุด ใช่แล้วไม่ไม่แล้วหลังจากนั้นก่อนที่เราจะรู้อ่ะคือเราอาจจะกับเขาไปแล้ว
อ่า
ถูกไหมเออเราเราไม่มีใครหรอก
เออเออ
แต่มัน
จะไปอยู่ในขั้นตอนนั้นแล้วเฮ้ยเคยกับคนอื่น
มันไม่สามารถพิสูจน์ได้หรือเปล่าว่าเรื่อง
เออเออ
มาหรือเปล่า
เนี้ยว่ามัน
เออเออ
ถูกไหมใช่ไหมอะไรนะ
เป็นยังไง ใช่มันไม่สามารถพิสูจน์ได้หรือเปล่าว่า
เออมันก็จริงนะพิสูจน์
เออคือมันก็จริง
แต่ว่าแต่ว่าก็มีแต่ก็อาจจะมีวิธีพิสูจน์
เออ เออแต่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 เรื่องเนี้ยน่าอยากอยากรู้มากเลยว่ารู้สึกยังไง
คือไอคิวคำอย่างนี้คือไอคิวรู้วิธีพิสูจน์หรือเปล่า
เออเอ้ยรู้วิธีเหรอไอคิวเออ
ไม่มันอาจจะมีหรือเปล่าว่าวิธี
อ๋
อ๋อ
พิสูจน์ยังไงแต่ว่า
อ
เออเออคุยกับผู้ชายแล้วแบบ
ถ้าให้ดูจริงๆมันเราก็จะไปดูยังไงล่ะว่ามันจริงหรือไม่จริงอ่ะ
อ่ะ
ไอ้นี่ก็จริงเนาะ
เออแล้วคิดว่าคำว่าสิ่งเนี่ยมันเป็นเหมือนความลับที่ต้องเก็บไหม
อืม ไม่
มันเป็นความลับที่ไม่ต้องเก็บแล้วก็
อันนี้คิดว่าไม่
ไม่ต้องไม่ต้องพูดอ่ะเข้าใจไหม
เออเออมามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาคุยกัน
ใช่ไหม
อ่าอ่า
ใช่
เออ
อ่า
เอา
ไม่ใช่แบบเรื่องที่แบบเนี่ยมัน <laughs> คือตอนเนี้ย
อ่างั้นโอเคงั้นก็ต้องตรง
กระตุ้นกระตุ้น
ลิ้นรัวกันเลยทีเดียว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องชาย
ไม่ก็คือก็คือแบบเหมือนว่าคือคำเนี้ยมันก็อย่างที่บอกเนาะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่แบบเอามาคุยกันเป็น
เออ
topic ในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่
ใช่
ได้
เออ
คงไม่มีใครจะจุดเดินไปถามเฮ้ยสิงปะวะอะไรวะเออ
เออ ก็คือแบบว่า คือคิดว่ามันเป็นความลับไหมคือสำหรับบางคนนะอามคิดว่า อาจจะเป็นความลับเพราะว่าด้วยความที่ว่าอ่ะ
มันคือเรื่องส่วนตัว
เออใช่แบบว่าอ่าใช่ก็
เรื่องส่วนตัว
มันอาจจะเป็นความลับสำหรับบางคน
บางคนอ่ะอย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่นในกลุ่มเพื่อน
เออเออ
คือแบบว่าเด้ออย่างที่บอกสมัยนี้มันอะไรไปไวมาไวเนาะ
อืม
เออก็แบบว่าบางคนก็แบบว่าอาจจะยังซิงอยู่หรือว่าหรือว่าเพื่อนบางคนไม่ซิงแล้วแต่สมมติว่าสมมตินะสมมติเพื่อนบางคนเนี่ยไอ้ยเพื่อนทุกคนเนี่ย ไม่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 มีใครแบบซิงเลยแต่ว่าพี่บอสอยู่ในกลุ่มนั้นเป็นคนที่ซิงคนเดียวพี่บอสจะแบบ
เราจะพูดว่าเราไม่สิงเลย
เออเออเราจะพูดว่าเราซิงหรือไม่ซิง
ไม่สิงเพราะว่าเราต้องเข้ากลุ่มกับเพื่อน
อ่าเห็นไหม
ถูกไหม
คือบางคนมาเลยคำว่าซิงมันเป็นความลับนะ
อ
ถูก
เออเพราะว่ากลัวการโดนล้อแบบขู่โตป่านนี้ยังซิงอยู่อีกเหรออะไรอย่าง
ืม
เออเออ
เงี้ยเออบางคนบางคนแบบ
เขาจะคิดว่าเราหาไม่ได้หรือเปล่าเอ๊ะ
เออใช่ก็คือแบบว่าบางคนเขาต้องเก็บเป็นความลับแบบว่าอาจจะแบบว่าต้องตามสังคมอะไรอย่างงี
ใช่ ใช่กับ้กับเวลาเขาคุยเล่นๆกับผู้หญิงอะซิงไหมเขาจะตอบว่าซิงแหละขนาดสามสิบเขาพูดอย่างซิงเลยนะ <laughs> จริงนะ
ไม่แต่บางคนอาจจะจริงจริงๆก็ได้สามสิบ
อ๋อเหรอ โอ้โหยาวเลยนะสามสิบปีอะ ก็ประมาณนี้นะไอ้ถ้าเรื่องถ้าเรื่องแฟนแล้วถ้าเป็นแฟนคนแรกของเราอะแต่เขาแบบไม่ใช่คนแรกของเราอะจะโอเคปะ
อ่ะประมาณนี้เออ ก็อย่างที่พูดไปถามว่าโอเคไหมจริงๆมันก็ไม่ มันมันจริงๆมันถามว่าโอเคมันก็โอเคแต่ว่า
อืม
มันก็อาจจะมีน้อยบ้างแต่มันก็ไม่ได้มัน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 ก็ไม่ได้ขนาดนั้นเออ
เหมือนกันเหมือนกัน ใช่ใช่คือถึงถึง ถึงถึงเราจะเป็นครั้งแรกของของเขาเป็นครั้งแรกของเราแ
เออ
อืม
ต่ว่าเราไม่ใช่ครั้งแรกของเขา
เขาเออ
อ่า
เราก็จะแบบว่าเอ้ยทำไมไม่ใช่กูวะเก็ตมาคือเหมือนแบบทำไมเราไม่ไม่ใช่คนแรกของเขาวะแต่สุดท้ายแล้วมันทำอะไรไม่ได้เว้ย
อ่า อ่า เออ ใช่
แต่ว่าเรื่องอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบศักดิ์ศรีหรือเปล่าใช่ไหม
เพราะ ใช่
เออจริงๆก็
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศักดิ์ศักดิ์ศรี
ใช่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 
จริงๆก็เกี่ยวนะ
ด้วยนะ
ใช่เกี่ยวเกี่ยวศักดิ์ศรีนี่แหละใช่ทั้งหญิงทั้งชายเป็นทั้งคู่เลยนะอันนี้อันนี้เรื่องนี้ใช่ใช่เรื่องนี้เกี่ยวเลย
อืม เออ แล้วแล้วไอคิวมองว่าแบบ คำว่าศักดิ์ศรีเนี่ยมันมาเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบมากน้อยแค่ไหน ทำไมถึงคิดว่าต้องเอาศักดิ์ศรีมาอยู่ในความแบบ
เออ
สัมพันธ์
บาง
เออ
อย่างนี้ด้วย
บางคนเขาแบบบางคนเขาอาจจะหยิ่งในศักดิ์ศรีเขาอยากจะต้องเป็นคนแรกของแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่มันก็อาจจะมีคนอย่างนั้นจริงๆนะ
คือ
เออแต่จริงมีอันนี้คิดว่ามีเหมือนกัน
คือเหมือนประมาณว่าแบบ เออสมมติว่าเราเป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีเนาะเป็นคนมีอีโก้เนาะแบบสมมติว่าเราเป็นครั้งครั้งแรกของเขาแต่เขาไม่ใช่ครั้งแรกของเราเออก็จะ
อืม
ก็เลยแบบเอ้ยทำเรายังเป็นครั้งแรกของเธอเลย
แบบว่า
เออ
ทำไมเธอเป็นครั้ง
เออ
ทำไมอ่ะ
แรกของเราไม่ได้อะไร
เออทำไม
ทำไมเ
เงี้ย
อ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะเป็นประมาณนั้นประมาณนั้นนะ
ออทำไมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ แล้วถ้าสมมติว่าแฟนบอกไม่อยากมีอะไรกับเราจนจนกว่าจะแต่งงานอ่ะโอเคป่ะ
คือสำหรับอาร์มนะอันนี้อันนี้พูดตรงๆแบบไม่ fake เลยนะ
อ่า
อาร์มเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเซ็ก
เหมือนกัน
คือแบบว่าก็คือสามารถรอได้
และไอคิวอ่ะ
มันก็ต้องถามว่าอีกกี่ปีเราถึงจะแต่งงานกันดีกว่า
โอ้โ
อ๋อ
มันก็
ห
แต่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเอางี้นะก่อนจะเข้าเบรกพี่บอลไม่ได้พูดแบบนี้
ต้องดูที่ระยะเวลาด้วย
ใช่
อ่า โอเคงั้นเบรกนี้นะครับก็ประมาณนี้อ่า
อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 อะไรเนี่ย ไม่ไม่พี่บอกพี่บอกว่าใช่กูนึกว่าจะพูดว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันเบรกหน้าเพราะว่า
อ๋อ
เบรกหน้ายังมีแขกรับเชิญอยู่อีกคนนึงซึ่งตอนนี้เราคุยกันสามคนมันเป็นดีการดีเบตกันแล้วไงเดี๋ยวรอบหน้ามันจะมีแขกรับเชิญเป็นสาวสวยคนนึงเลย
อ๋อ อ๋อ อ่า
นะครับผมอยู่ในรายการของเรานี่เองเดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าจะเป็นใครรับชมกันเบรกหน้าครับ
ครับผม
เอาละครับผมก็กลับมาในเบรกสุดท้ายนี้แล้วนะครับก็อย่างที่ว่าไปในเบรกเมื่อกี้ว่าจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนั่นเองเป็นสาวสวยอินฟูท่านหนึ่งนะครับผมขอยอดฟอลนี่เกือบแสนแน่เออเดี๋ยวเขาเป็นใครกันอันนี้น่าจะตื่นเต้นแล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวดีกว่าอ่ะฝากแนะนำตัวหน่อยครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัร
บ
สวัสดีค่ะ
บ
ฝากแนะนำตัวหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จินนะคะ จินตนาการค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ค่ะ เพิ่งเรียนจบจากพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
อ่า
อ๋อตรงบางมดบางมด
ใช่ค่ะ
อ๋อจินจินตนาการนี่มาจากไหนฮะหรือว่าเป็นชื่อจริง
เป็นชื่อจริงค่ะ
อ๋อชื่อชื่อจินตนาการอยู่แล้ว
คือชื่อเพราะ
จินตนาการ
ชื่อเพราะมาก
หมายถึงว่าเพราะ
อ่ะ
อ่าโอเค
อ่า
เอาเป็นว่าจินตนาการนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้จินตนาการไลฟ์สไตล์ทำอะไรอยู่ฮะ
อ่า อ่า
อ่าตอนนี้เป็น influ อยู่ค่ะกำลัง
รับงานทั้ง influ อย่างเดียวเลยเหรอครับ
เอ่อกำลังไปเรียนต่อค่ะ
อ๋อเรียนต่อด้วยโอ้เรียนจบคณะนิเทศมาหรือเปล่า
โ
สถาปัตย์
สถา
อ้
และการ
ปัตย์
ว้า
ออกแบบค่ะ
และชื่อจินตนาการ
ว
ใช่
แสดงว่าต้องครีเอทีฟมากๆเลยนะถูกไหม
สุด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 
เออ
สถาปัตย์ด้วย
ถูกต้องแล้วโอ้โหดูดูรูปไลฟ์สไตล์เขาคือแบบว่าเป็นสาวหวานใช่ไหมครับเป็นแบบ
อ่า
แต่งตัวหวาน
ชอบแต่งตัวโป๊ะ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคครับผม อันนี้เรียกว่าเซ็กซี่ไหมฮะเรียกเซ็กซี่ไหม
คือคือคือ
ก็สำหรับพ่อแม่แบบบอกว่ามากค่ะแบบ
อ่
อืม
มาก
า
คือหน้าหน้าเขาอาจจะเป็นคนหวาน
เกิน
หวานหวานใช่แต่จริงๆเราชอบเซ็กซี่
เลยดูหวานหวานเออ
ก็แล้วแต่สปอน
อ๋อแล้วแต่
อ๋อแต่คำบอล
แล้วแต่สปอนด้วย
เฮ้ยคำตอบนี้ถูกใจ
สปอนครับเข้าเขาได้นะครับเนี่ยดูอยู่เนี่ยสปอน
โอเค อ่า โอ้โหเรียกได้ว่ามี ผู้ติดตามเยอะขนาดนี้ยอดฟอลเยอะขนาดนี้ สถานะหัวใจดีกว่าอ่าโสดหรือเปล่าครับ
อืม
โสดค่ะ
เอ้
เอ้ยใช่หรือเปล่า
ย คนฟอเกือบแสนอ่ะหนึ่งในแสนมันจะไม่มีคนทักมาเลยเหรอ
ใช่
เอิมแบบจินเพิ่งแบบเออมีเขาเรียกว่าทัดอิชชู
อ๋อไม่
มาจากแบบคนเก่าๆก็เลยแบบ
อ๋อ
อืม
เฮ้ยยังไม่ได้แบบเปิดใจขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
อ๋อเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้ช้ำใจมานั่นเองอ่าอ่าแล้วเพื่อนคนนี้ถึงแบบสเปคเป็นยังไงครับ
นั่นเองอ๋อ
ชอบแบบไหน
สเปค
ไม่มีสเปคค่ะแบบแบบถ้าคุยแล้วรู้สึกคลิกก็รู้สึกว่าโอ้ยใช่เลยอะไรอย่างงี้
ก็คือขอแค่คนที่คุยด้วยเรารู้เรื่องเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะแบบ
อ๋อสงสัยสามคนนี้คงหมดสิทธิ์แล้วนะครับผม
แบบ ไม่แบบแบบเขาอาจ
ไม่มีใครรู้เรื่องสักคนเลยฮะ
เขาแบบชอบแบบเออแว่นมานี่มาอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อ๋อนี่ไงเอาใส่แว่นอยู
เอ่อ
เอาเอาแว่น
เออเออติหนุ่มตีไหม
หนุ่มตีไหมท่านบอกท่านหนุ่มตีมองฝั่งซ้ายได้เลยนะ
เคยแบบเคยคบทั้งแบบ เคยคบทั้งแบบหนุ่มตีแล้วก็แบบหนุ่มหน้าคม
อ่าแล้ว
อ่
อ๋อ
เป็นยังไงรู้ความรู้สึกต่างกันมัน
า
นี่ไงครบเลยทั้งคมทั้งตีเลยเนี่ย
ต่างกันยังไง แล้วมันต่างกันยังไงครับมันต่างกัน
<laughs> อะไร อะไรยังไงยังไง
เอิมจินว่าไม่ต่างกันนะคะแบบนิสัย เออหนุ่มตีจะ
อ๋อ
อ๋อ
มีความแบบนุ่มนิ่มกว่าอะไรอย่างงี้
อ๋อจริงไหมอาร์ม
อืม
เฮ้ยจริงครับ
จริงไหม เอ้ย ผมขอตัวอย่างได้ไหมดาราศิลปินที่ตีหรือว่าอะไรที่เราชอบขอตัวอย่างได้ไหม
อ่าอ่า อ่าใช่แบบว่าศิลปินที่เราชอบ
เฮ้ยจินแบบไม่ค่อยดูแบบผู้ชายเท่าไหร่แบบไม่ค่อยรู้จักใคร
อ๋อ
หมอ อ๋อไม่ครับไม่เข้าใจ
แบบดูแต่คลิปหมาคลิปแมว
อ่าถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดดาราเราไม่ค่อยดูอ่ะงั้นดูอย่างสามคนนี้คนไหนพอจะผ่านเข้ารอบบ้างครับ
อุ้ยน่ารักทุกคนเลยค่ะแบบเลือก
เอ้ย
เฮ้
ไม่ถูกเลย
แต่แต่ว่าเลือกเลยสามคน
ย
<laughs> เลือกเลยสามคนนะ
เลือกเลือกนี่คือเลือกเข้าไปกินข้าวด้วยหรือว่าอะไรฮะไม่เอาไปทิ้งนะฮะ อ่า
อ่ะแล้วอย่างถ้าแบบจินเนี่ยมีคนคุยหรือมีแฟนเนี่ยไปเดทไลฟ์สไตล์การเดทของจินเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
อืม
แบบไปเดทยังไงไปเดทคาเฟ่ไหมหรือว่าไปปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ย
จินชอบแบบแค่แบบกินข้าวดูหนังแบบ basic มากๆ
อื
อื
ม
ค่ะ
ม
อืมกินข้าวดูหน่อย
ก็เรียกว่า
ชอบดูแบบ ได้หมดนะคะแบบแต่ส่วนใหญ่เป็นคนตามใจผู้ชายมากกว่าแบบเลือกอะไรก็แบบไม่ค่อยเลือกไม่ค่อยคิดอะไร
อ๋อ
ตามใจแฟนอย่างเงี้
อ่
ใช
ยอ๋
่
า
ค่ะ
อ
แต่ว่า
อืม
อุ้ยแต่ว่าหายากมากเลยนะผู้หญิงที่ตามใจแฟนนะปกติผู้ชายต้องตามใจผู้หญิง
เฮ้ยมันก็มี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 
เออก็ก็จริงอ่ะเอางี้ดีกว่าเราแนะนำตัวกันแบบพอรู้จักกันละ
เออ อ่ะ
อ่ะครับจินตนาการครับ คือวันเนี้ย เด็กเมื่อกี้สามคนนี่คือแบบว่าทะเลาะกันแบบว่าอืมดีเบตกันแบบเยอะมากเลยนะฮะตอนนี้เรารู้สึกแบบเป็นเรื่องที่เครียดมากๆอ่ะ
อ่า
เออแล้วเรื่องรู้ไหมเรื่องนี้เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เมื่อกี้ปวดหัวเลยปวดหัวเลย
รู้ไหม ใช่รู้ไหมมันคือเรื่องอะไร
แอบฟังแล้วค่ะตอนนั่ง
คือ แอบฟังด้วย
แอบฟังด้วย
เพราะฉะนั้นผมจะเข้า
ไม่
topic เลยแล้วกันนะฮะ
โอเค
จินตนาการครับ ฟังดีๆนะครับ
โหมันลุ้นเนาะ มันดูรายการอะไรอยู่เนี่ย
สิ่งไม่สิ่ง สำคัญแค่ไหนครับผมกับความสำคัญ
เออ
จินว่าแบบ
อืม
จินว่าแบบสำหรับจินไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้น
อื
อืม
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
ม
เพราะว่าแบบ อาจจะเพราะว่าแบบไม่ได้แบบโฟกัสโฟกัสที่แบบนิสัยแล้วก็แบบความแบบเข้ากันมากกว่าแบบเรื่อง
อ่า
อืม
นั้นเป็นแบบหลักท้ายสุดเลยอะไร
อ่าใช่
อ๋อเหมือนคิดเหมือนกันเลยแล้วสมมติว่ามีคนหนึ่งเขาแบบว่าอ่ะเป็นเป็นเป็นแฟนเรานะแล้วเหมือนแบบคือเขาเป็นเขาบอกว่าเขาอ่ะ เราเป็นคนแรกของเขาแต่ว่า <laughs> เราอ่ะเขาไม่ใช่คนแรกของเราแบบเนี้ยจินตนาการเคยเจอแบบนี้บ้างไหมฮะ
มันไม่มีใครพูดออกมาไหมคะแบบส่วนไหนก็ไม่มีใครบอกว่าอุ้ยตัว
จริง
อ๋อ
เองว่าอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
อ่าก็อาจจะอย่างที่บอกมันอาจจะแบบ
อืม
อ๋อแต่ละคนอาจจะพูดไม่เหมือนกัน
อืมมันอ่ะเออพูดไม่เหมือนกันใช่อ่ะเราคิดว่า
อืม
ครั้งแรกสำคัญไหม
ไม่ค่ะ
ก็คืออ๋อก็คือแบบว่า
แบบ เฉยๆแบบไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นใช
อ๋อ อ๋อไม่ได้สนใจตรงนั้นอ๋อ
หมายถึงว่าเราไม่ได้โฟกัสเรื่องตรงนั้น
่ ใช่
อ่า
ใช่ไหม
แล้วถ้าเขาจะแบบ
อืม
เออเขาเรียกว่าอะไรมีที่อะไรที่ผ่านมาก็คือมันก็จบไปแล้ว
อ่า
อืม
เราไม่อยากเก็บตรงนั้นมา
มา
ใช
มามา
คิดให้
่
คิดมันจะ
มัน
ค่ะ
นอยไปเองมันมัน
ปวดหัวเออเออ
ใช่
ทำอะไร
เออ
เก็ตฟิล
ใช่ใช่ใช่มันทำ
ไม่ได้แล้วใช่ไหมอืมเข้าใจ
อืม
อะไรไม่ได้
เข้าใจ
อืม
ใช
ใช่
ค่ะ
อืมแล้วแล้วอย่างเงี้ยครับ
่
คือ ความซิงเนี่ยเหมือนมันต้องเก็บเป็นความลับไหม มันคือความลับของเราไหม
ไม่อะค่ะ
สมมุติเขาถามมีแฟนถามหรือว่าคนคุยถามบอกปะ
ก็บอกตามตรง
ตามตรงเลยใช่ไหม เออแล้วอันนี้อันนี้อันนี้อยากรู้จริงๆนะทำไมเวลาถามผู้หญิงแล้วบางทีผู้หญิงเขาชอบสมมติอาถามนะซิงไม่ซิงว่าอยากรู้จังซิงหรือเปล่าทำไมต้องโกหกบางทีว่าซิงหรือไม่ซิง
ถ้าเป็นแบบอย่างเพื่อนนี่ก็ไม่มีใครแบบโกหกนะคะแบบ
แบบ แต่พูดตรง
มันมันก็แบบดูออกกันอยู่แบบว่า
ๆดูเออดู
เออ
แบบไลฟ์
ดูยังไง
คือเขาว่าดูยังไงอ่า
สไตล์
เออดูยังไงอ่ะดูยังไง
เออเออเขาว่าดูออกคือดูยังไงเออ
ใช่ เออดูยังไง
นี่แหละนี่แหละ
ถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะแบบอืมจริงว่าถ้าแบบไปแบบนอนด้วยกันแบบว่าค้างไปต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็อาจจะแบบมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงมากๆไหม
เรื่องนี้ต้องการเลย
อ๋อ
หรือเปล่า
มันถึงว่า ยังไงยังไง
อ๋อ
แบบสมมติว่าแบบแบบสมัยนี้ก็จะมีแบบว่าเพื่อนที่อยู่กับแฟนที่คอนโดหรือแบบ
แบบ อ่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็อยู่ด้วยกันเลยอย่างเพื่อนจีนทุกคนก็คือแบบส่วนใหญ่ก็ได้อยู่กับแฟนกัน
อ่าแล้วแล้วถ้าสมมติซิงดูยังไง
ก็ก็ก็ไม่แบบไม่ได้ไปอยู่ไหม ไม่รู้
คือจริงอ๋อคือมัน
ก็เรา จริงก็เรา
คือเขาอาจจะพูดประมาณว่าคือพอคนเราอยู่ด้วยกันสองต่อสองอ่ะคือมันมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ที่ว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเยอะ
โอกาส อ่าแต่ถ้าคนไหนมันไม่เคยไปก็อาจจะไม่ค่อยมีนี่
เออคือแบบว่า อ่าใช
ใช
หรอ่
่ก็อาจจะไม่มีอะไรอย่าง
ค่ะ
อืม
นี้เออ
แต่เรื่องแบบนี้มันก็ยังฟันธงไม่ได้เนาะว่าใครว่าจะดูยังไงถูกป่ะ
ใช่เรื่องแบบนี้
แล้วจินอ่ะคิดยังไงกับคนที่แบบเอาความซิงมาวัดคุณค่าในตัวเรา
อืม
ประมาณประมาณ
เขาเขาเอาความซิงมาวัดคุณค่าในตัวเราว่าแบบเออ
เออ
แบบโอ้ยไม่ซิงแล้วอ่ะแบบเออทำไมไม่ซิงแล้วทำไมเจโต
เออ
เออ
ได้เด็กหรออะไรเงี้ยเป็นไหม
เออ เอออารมณ์ประมาณนั้น
มันมีคนอย่างนั้นเลยเหรอคะแบบหมายถึงว่า เอ้ยมันมีคนแบบมันไม่ค่อยมีแบบ
มีมีมีเขามีเขาเรียกว่ามนุษย์มีมนุษย์
มี มีอยู่แล้วอ่ะ
อ่
มนุษย์
สมมติถ้ามี
า
เออสมมติ
ถ้ามีจินก็คงจะแบบปล่อย
ถ้ามี
ก็คือ
ปล่อยเขาเลยไม่ไม่คุย
ก็คือไม่คุยกับเขา
ก็คือ
อืม
ถ้า
อ๋อ
ใช่ค่ะถ้าแบบ
ถ้าเขา เอามาเรามาวัดในตรงนี้แล้วเขาก็อาจจะ mindset แปลกๆหรือเปล่าถ้าเรา
ใช่
มันก็แบบมันก็เป็นให้ความสำคัญได้เหมือนเขาอาจจะให้ความสำคัญมากๆอะไร
เป็นแฟนรักกันเลย
อ่า
อย่างนี้ค่ะเราก็แบบไม่ได้ไปตัดสินเขาว่าแบบ
อ่า สมมุติว่าเป็นแฟนเราที่รักมากๆเลยเพิ่งมาคุยทีหลังว่าเอ้าเธอไม่ซิงเหรอ
อื
อ่าแล้วแบบตอนแรกคิดว่าเป็นอย่างนี้มาตลอดอะไรเงี้ยเป็นจินจะทำไงครับ
ม จริงรู้สึกว่าแบบถ้าแบบเราทำดีมากๆให้เขาแล้วแบบเต็มที่ครับให้ความรักเขานู่นนี่นั่นแล้วเขามองแค่ตรงนี้ เราก็คงต้องปล่อยเพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้
อ่าปล่อยเหมือนเดิมโอเคเข้าใจละ
ก็คือเราทำทุกอย่างดีแล้วแต่ว่าเขามาโฟกัสแค่จุดจุดนี้มัน่ก็ไม่โอเคเนาะอืม
ใช ใช่
อืมก็เรียกได้ว่าคือจริงๆแล้วบางคนเขาก็ มันแล้วแต่คู่นะบางคู่เนี่ยเขามองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแบบ ต้นๆเลยนะบางคู่ก็ไม่ได้มองว่ามันสำคัญขนาดนั้นเออมันก็เลยทำแบบว่ามันก็มีแบบมีหลายแบบมีหลายคู่แบบความคิดไม่ตรงกันเออ
อืม
ก็อ่ะ คำถามนี้ดีกว่าคิดว่าคิดว่าคำถามนี้น่าจะเป็นคำถามที่แบบว่าใจจอยหน่อยคือสมมติว่า
อ่า
ถ้าแฟนเนี่ยมาบอกเราว่าคือสามารถรอได้ไหมแบบจนกว่าจะแต่งงานแบบแบบไม่มีอะไรกันเลยเป็นเราเราจะรอไหมครับ
ก็รอได้นะคะเพราะว่าไม่ได้โฟกัสตรงนั้นอยู่แล้ว
นี่
อ่า
อันนี้พูดจริงไหม
แต่งงาน
จริง
เฮ้ยแต่สำหรับผู้หญิงอะคิดว่าจริงนะ
ไม่ผู้หญิงอะแต่เราแต่ผู้ชายจะแบบอีกแบบหนึ่งอะไรอย่าง
เออนี่ว่าจริง
เออ
เงี้ย
เออ
ใช่ใช่เพราะ
อืม
ถ้าถ้าแบบนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
อ่ะอ่ะฮะ
อ่ะ
ทำไมมันทำไมต้องชี้มาทางเราด้วยอ่ะ
อ่า
รู้สึกแปลกๆจังเลย
อืม
จริงๆแล้วมันไม่น่าเกี่ยวหรอกครับผมอยู่ที่ว่าอ่า mindset
อ่ะ
mindset เขาคิดยังไงมากกว่าแล้วอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่แบบให้เกียรติผู้หญิงอยู่แล้วไงเราจะแบบไม่มีก็ไม่มีครับผมไม่มีอะไรอยู่แล้วผมปล่อยครับ
อืมอืม
ก็เรารักกันดีก็อยู่ด้วยกันปกติครับ
อ่า
ก็ไม่มีเออแต่งงานแต่งงานได้ไม่เป็นไรก็สิบปียี่สิบปีก็ว่าไปแต่ถ้าว่า
ก็คือ รอจนถึงแต่งงาน
ไม่หรอก
แต่แต่ว่าแต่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 ว่า ก่อนก่อนเข้าเบรกไม่ได้พูดอย่างนี้นะ คือมันมันหล่อแปลกๆอ่ะ
อันนี้ใช่พี่บอสตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่สิครับผม ไม่
คือก่อนเข้าเบรกก็จะมามาแบบว่าโอ้ยไม่รอหรอกครับน้อง ใครจะรอก็รอเถอะ
จริงค่ะเมื่อกี้แอบฟังตอนแต่งตัว
มา
มีคนยืนยันมีคนยืนยัน
โอเคครับไว้เจอกันใหม่ที่หน้าสวัสดีครับ ลาก่อนเลยเราแรก
โอเค
เฮ้ยทำไมวันนี้รู้สึกเดินรูมจังเลยนะ
อืมอ่าโอเคคำถามต่อไปก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเรามีแบบคุยกับคนที่แบบตรงสเปคหรือว่าแบบชอบมากๆเลยแต่เขาแบบว่า
อ่ะ
มาถามว่าเราแบบเฮ้ยซิงไหมหรือไม่ซิงเนี้ยเรายังจะคุยต่อหรือว่ายังจะไปต่อไหมแบบเพิ่งเริ่มคุยเลย
แบบถ้าเจอเพิ่งเริ่มคุยปุ๊บเขาถาม
อืม
อุ้ยจริงว่าจริงคงจริงเคยเจอแบบ
คำถามนี้มาเลย
เฮ้ยอุ้ย
อะไรอย่างนั้น
เฮ้ยอ่ะเล่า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 
เออเล่าเล่าเล่า มาเมาเลย
แบบเคยเจอแบบทั้งสองแบบทั้งแบบไม่สนใจเราเลยกับแบบสนใจมากๆเลยอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
มันก็ประหลาดทั้งสองแบบเลยครับ
อะไรลองเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าไอ้ที่สนใจเนี่ยประมาณไหน
แบบทักมาเลยว่าแบบว่าเอ้ยเนี่ยสนใจตัวเขาไหมเขาแบบอย่างงู้นเขาแบบ present ตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบนี่ก็บอกว่าแบบ เออแล้วแล้วแบบหมายถึงว่าแล้วมีอะไรที่แบบดีกว่าคนอื่นเหรอคะนี่ก็ถามไปตรงๆเพราะว่า
เออ
เอ ย
เขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าจินจะเอาอะไรล่ะเรื่องเซ็กเหรออย่างเงี้ยจินก็แบบ
นี่แหละนี่แหละ โอ้
บล็อกเลย
บอกเลย
<laughs> จินก็บอกเลยรู้สึกว่าแบบ
อ่า
เออเขาโฟกัสนะว่าเขาเข้ามาหาเราเพราะเขาโฟกัสเรื่องนั้นก็เลยแบบ
อ่า
ไม่คุยต่อ
อ๋ออาหวังตายแน่ตาย
อ่าแล้ว
<laughs>
แน่
อ่าแล้วคนที่แบบที่บอกว่าไม่สนใจเลยนี่คือเขาไม่สนใจยังไง
ก็อย่างแบบแฟนคนแรก
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม
เขาก็จะแบบเลี้ยงเราเหมือนแบบน้องสาวอะไรอย่าง
ไม่
โอ้ย
เงี้ย
เอ้ย
แสดงว่ามีแฟนเป็นรุ่นพี่
คือตอนอายุเท่าไหร่ตอน
ใช่ค่ะตอนนั้นปีหนึ่ง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ อ๋อปีหนึ่ง
อ๋อมีแฟนเป็นรุ่น
ปีหนึ่งปีสอง
เลย
พี่
ปีสองปีสองปีสองใช่ค่ะ
เห็นเราเป็นน้องอย่างนี้
เขาก็แบบไม่ค่อยไม่ค่อยแบบอะไรเลย แบบให้เกียรติค่อนข้างแบบมากแต่สุดท้ายเขาก็แบบนอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่น
อืม
ว้า
เอ้า
ทัดอีกชู่
ใช
อ่าเรียบร้อยนี่คือ
่
เรียกว่าเป็นสะพานเชื่อมโยงนะครับผมนี่เราได้สะพานต้นตอแล้ว
ใช่แบบเขาชอบผู้หญิงคนนั้นเขาแบบอืม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อเข้าใจ
อ๋อคือ
เข้าใจเข้าใจ
อ่าเข้าใจเข้าใจก็คือโอเค
<laughs>
โอเคครับผมมันเป็นเรื่องมันเป็นปัญหาเนาะกับทุกความรักที่ต้องเจอแหละเอางี้ดีกว่าคุณพูดมาถึงแบบขนาดนี้แล้ว
ใช่ ค่ะใช่ <laughs>
ถ้าซิงหรือไม่ซิงเนี่ยมันไม่สำคัญสำหรับจินตนาการแล้วเนี่ยจินตนาการคิดว่าอะไรสำคัญในความรักครับ
จริงว่านิสัยหรือเปล่า
อ่า
แบบความเข้ากันได้และสไตล์อะไรอย่างงี้
อ่า
มัน ถูกถ้านิสัยเข้ากันไม่ได้ก็คือแบบไปต่อกันได้ยากอะ
ใช่
อืมเนาะ
แล้วเราคิดว่ามันมีอะไรที่นอกจากนิสัยที่แบบว่า
เออมีนอกจากนิสัยไหมพี่
สังคมไหมคะใช่ไหมใช่
ใช่ไหม
พี่ว่าไง
ผมผมเป็นว่าสังคมเรากับแฟนมันแตกต่างกันมากอะไรเงี้ยมันก็อาจ
ไหมแบบ
อ่า
จะเข้ากันไม่ได้
อ่าจริงๆมันก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งได้
เอ้ยนี่เพิ่งเจอมาล่าสุดเลยเพื่อนเพิ่งมาปรึกษา
เอ้ยใช่เพื่อนหรือเปล่
เฮ้ย
ไหน
า
<laughs> ไม่เพื่อนเพิ่งมาปรึกษาพอดีเมื่อคืนเลยเพื่อน
ว่าไง ยังไงยังไง
อ๋อมาอ่าไหนว่าเล่าเล่า
เพื่อนเพื่อนมาปรึกษาว่าแบบสังคมเพื่อนกับ
ว่าแล้วทำไมทำไมตารู้สึกเหมือนไม่ได้นอนอ๋อคุยเรื่องนี้
อ่าโอเค
ไม่เออใช่ใช่ใช่ให้
นี่เอง อ๋ออ๋อโอเค
อ่าเล่าเล่า
คำปรึกษาเพื่อนแบบ
โอเคเอา topic มา
เล่าเล่า
แบบสังคมแฟนเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วสังคมเพื่อนเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วทีเนี้ยเพื่อนจะไปเที่ยวเงี้ยแฟนก็โทรจิกโทรตามอะไรเงี้ยแล้วแฟนก็รู้สึกเออ แล้วเพื่อนอ่ะก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคกับแฟนมันที่แบบมามาทำอย่างนี้เพราะว่าแฟนก็คือจะรอตั้งแต่อยู่ที่ห้องใช่ไหมแล้วมันก็จะมันเป็นคนแบบชอบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนก็ไม่โอเค
อ่า อืม อ่า
อืม
ก็คือคิดคิดว่าสังคมแบบมีมีผลมากๆอ่ะกับความรัก
อืม อ่
อื
ใช
า
ม
่
เออ เป็นเพื่อนมากกว่าค่ะแบบหมายถึงว่าแบบเพื่อนผู้ชายมาปรึกษาอะไรประมาณนี้เหมือนกันส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย
อ่าใช่ไหมเพื่อนชอบมาปรึกษาอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเราไม่เคยเจอกับตัวแบบแบบแฟนห่วงแบบมีแฟนเดี๋ยวคนคุยเงี้ยคนคุยแบบเราจะไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วห่วงต้องกลับเวลานี้เวลานี้นะอะไร
เออ
ไม่มีนะคะแบบมีแฟนคนแรกที่แบบเลี้ยงเหมือนลูก
เอ้ยเหมือนลูกเลย
เขาเรียกว่าแบบโรจริง
เหมือนลูกเลย
แบบหลอกว่าแบบร้านเหล้าปิดสี่ทุ่มอย่างเงี้ย
ฮะ
ใช่แล้วเราก็แบบไม่รู้เราก็เชื่อ
เออ
อ๋อคือเขาหลอกเราว่าเราปิดสี่ทุ่มใช่ไหม
<laughs> ใช่จริงค่ะคำนี้เราก็สี่ทุ่มคนเพิ่งมา
จริงไหม
อะไรอย่างนั้น
อืม
อ๋อตอนนั้นเราอยู่ปีหนึ่งใช่ไหมเรายัง
ปีสองเพิ่งเข้าได้
อ๋อปีสอง อ๋อ
อ่า
อ๋อ
มาถึงคำถามต่อไปนะครับคำถามนี้คือประมาณว่า ถ้าสมมติว่าเนี่ย เพื่อนในกลุ่มทั้งหมดเลยไม่มีใครซิงเลยแล้วเพื่อนมาถามเราว่าเราซิงไหมเราจะตอบว่าเราซิงหรือเราไม่ซิง
ก็บอกกับความจริง
ตอบตามความจริง
ความจริง
เออก็คือตอบความจริงเลย
ใช่ค่ะ
อืม
อืมแล้วพี่บอสจะตอบตามความจริงไหม
ไม่
<laughs> ทำไมอ่ะเขาจะตอบความจริงเลยอ่ะ
มันต้องสังคมนิยมสิวะ
เอาเราพี่เรา
อ๋อ เราเน้นไปทางสังคม
ใช่เราอยู่สังคมไงเอาเอามึงสิงไม่สิง
ไม่อ่ะ เรา มันต้อง ฮะ
สิงไม่สิง สิงไหม
ซิงซิงซิง
สิงเหมือนกัน สิงเหมือนกัน
ผมซิง
เออสิงเหมือนกันนี่ก็หมายถึงว่า
แต่พี่บอลชอบแต่พี่บอลชอบสิ่งใช่ไหม
ซิงอะซอง
อะไรนะ
พี่บอลชอบสิ่งใช่ไหม
มันเล่นไปแล้วเมื่อกี้
อ๋อ
เล่นไม่ได้นะเล่นไม่ได้นะตัดมุกกูไม่ได้
พี่จินมองอะไรเล่นอะไร
ใช่เอาจริงๆก็จริงๆพวกผมก็นั่งคุยกันว่าคือเราอะมองไม่ออกว่าถ้าสมมติเราคุยกับผู้หญิงแล้วอะอยากรู้ว่าผู้หญิงซิงไม่ซิง
อ่
อืม
ใช่เออคือบางทีผู้หญิงกับผู้ชายเวลามันถามกันหรือคุยกันอะมันไม่เหมือนกันกับผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายเก็ตไปใช่เลยอยากจะถามพี่จีนว่าคิดยังไง
า
อืม
แบบสรุปผลสรุปให้หน่อยได้ไหมแบบเอาคิดว่ายังไง
แบบ แบบผู้หญิงมองผู้หญิงด้วยกันหรือว่าผู้ชายแบบแยกยังไง
ผู้หญิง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 แล้วผู้ชายผู้ชาย
เอาเป็นรวมๆดีกว่า อันนี้พอพูดหญิงๆใช้มันอาจจะยัง
เออเออเออ อ๋อเดี๋ยวอ๋อโอเคโอเคเอารวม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 เลยแล้วกัน
อ่าเอาเป็นรวมๆดีกว่า
เรื่องเรื่องเรื่องซิงไม่ซิงเนี่ยครับ
คือเขาก็อาจจะพูดยาก
อ๋อมันคิดยากมันคิดยาก
เออ
เออ
แบบขอย่อยกว่านี้ได้ไหมคะแบบละเอียดกว่านี้นิดนึง
ก็คือเอาง่ายๆว่า คิดยังไงครับสมมติว่าเนี่ยเราคุยกับเพื่อนๆไปเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยเขากำลังคุยกับปิกว่าเฮ้ยมึงซิงไม่ซิงแล้วเขาไปคุยเรื่องกับแฟนว่าเอ้ยเนี่ยมีแฟนมาคุยกับเราแล้วเขาไม่โอเคว่ากูอ่ะ
อ่
อ่าแบบ
อ่
า
เออกูแบบเชี่ยแฟนกูบอกว่ากูไม่ซิงแล้วว่าอะไรเงี้ยเป็นจินจิน
า
เออ
จินจินจะคิดยังไงแล้วบอกเพื่อนมาไง
จริงๆก็แบบคงเชียร์ให้ว่าแบบ เออก็ตามเขาหมายถึงว่าถ้าเขาจะสนใจแค่นั้นก็ก็ปล่อย
อ่า อ่
ก็คือ
อืม
บอกให้
า
มันทำอะไรไม่
เพื่อนถอย
อ่าโอ
ได้
ออกมา
เคก็ประมาณนั้นประมาณ
แล้วใช่
ใช่เอาเป็นว่าซิงหรือไม่ซิงสำหรับจีนคิดว่ามันไม่สำคัญเนาะ
นั้นอ่า
ใช่
อ่า
ครับก็อยู่ที่นิสัยเราแล้วก็ความเข้ากันของเรากับเขามากกว่า
อ่า อ่า
โอเคครับผมสรุป
ครับ
topic ของวันนี้แล้วนะครับผมโอเคอ่ะก็วันนี้ หมดเวลาลงแล้วโอ้โหเรามาดีเบตกันขนาดนี้แล้วนะฮะคุณจีนนี่น่าจะลำบากน่าดูเลยเมื่อกี้นะฮะกับคำถามพวกเรานี่คือแบบว่ายากไหมคิดว่ายากไหมคำถามยากไหม
ครับผม
ไม่ยากค่ะจินแบบไม่ค่อยเป็นคนมีความลับอะไรอยู่แล้วก็แบบ
อ๋
เออ
ถามได
อ
้
ถามได้ตอบได้
เก่ง
ใช่
ถามได้ตอบได้
ทำเก่ง
อย่างมะม่วง
แมงโก้
อ่า
อ่า
โอเคเอาไว้ว่าฝากผลงานเลยดีกว่า ฝากผลงานเลยฮะ
โอเค
ค่ะก็ ไอ จี แล้วก็ TikTok How อาจินค่ะ
อ่าฮะ
อ่าโอเคครับผม
อาเจน ก็คือติดตามได้ทางทั้ง ไอ จี แล้วก็ TikTok เลยนั่นเอง
ก็คือชื่อเดียวกันเลยอ่า
ใช่
โอ
ครับ
โอเค
เคฮะ
ผม
โอเคครับ
โอเคครับแล้ววันนี้นะครับเวลาของเราก็หมดไปเพียงเท่านี้นะครับพบกับพวกเราทั้งสามคนได้ใหม่นะครับได้ทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไป
โอ้หมดละ ครับผม
ครับผมทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า Music Station นะครับและ สาม บี บี Giga ที วี กด สองศูนย์สอง และ เอ เอส Play กด สามศูนย์สี่ นะครับและแฟนเพจ Facebook นะครับทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า Music Station ครับแล้ววันนี้เวลาของพวกเราทุกคนก็หมดลงแล้วนะครับสำหรับ อี พี หน้าจะมี topic เกี่ยวกับอะไรต้องรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครั
จัดไป สวัสดีครับบ
บ
I got the Superman.